ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลูกพูนะชื่ออะไรจ้าหนูน่ะ หึ
เออสวยเนาะ
หนูน่ะชื่ออะไรคะ
เหมือนดิกเปล่า
หึ หึ เดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารที่พี่สาวต้อนรับเนาะ ชอยจุ นี่ชอยจุเพราะว่ารู้ว่าเชฟยันชอบกินชอยจุ
ใช่ เขาค่อยเตรียมมาให้ไง
ส้มตำ
แกเห็น แกเห็นไลฟ์สดเมื่อคืนไง
แล้วก็ ผักทุกอย่าง มะขามหวาน ซอยจุเป็นสองชุดค่ะกินเข้าไป ทุกวันนี้ตั้งแต่เชฟยันมานี่นะกินแต่ซอยจุค่ะ อืมอย่างอื่นนี่ไม่ค่อยกินเลยค่ะ
เมื่อคืนนี้เพิ่นเอาอีหยังให้แม่น้อยกินได้ถามเมื่อเช้า
ไผ่
ที่ให้แม่น้อยกินเป็นไงเชฟ
อันนั้นต้องไปถามเชฟดิฉันบ่ทราบ
เขาบอกแล้ว ดิบ <laughs> กินเฉย เพราะมันเมาหัวจักเนาะ
เมาอย่างเมาความหู เอาคักๆนี่ซอยจุค่ะ หน้าตาอาหารวันนี้นะคะ มาอยู่ตรงนี้ก็อยู่คำสะอีเลยมาเนาะ เลยเขามโนลมมาค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี พี่สาวเขานี่อยากให้มาวันนี้ พี่สาวฮักเด้อบ่แม่นพี่สาวอันนั้นพี่สาวฮัก
พี่ฮักพี่ฮัก
พี่ฮักค่ะ
ค่ะเขาเอิ้นว่าพี่ฮัก
โทรหาเซฟยันวันนี้แหมเซอร์ไพรส์รู้ว่ามานี่ชู สะไพรคอยบทสะไพรเนาะ พี่ลึกพูดภูมักมุมมักแตง
ก็หมู่บ้านโทษตั้งแต่อยุสาขาแล้ว
เออ อันนี้บ้านหลาน มาน้อยตัวนั้นคือโบยุ่งกับไผวะ ป้าน้อยนะเป็นตะแพงแท้ คนบ่มาวุ่นวาย เออจัดการเลย จัดการเลย มุกดาหาร นี่ก็เบอร์รถของ ของพี่สาวค่ะที่ขับออกไปซื้ออาหาร บ้านสวน
หนึ่งกิโลหนึ่งกิโลค่าส่งสองพันเจ็ด
บ้านบ้านสวยมากค่ะ
แพงกว่าค่าซาผมอีก
แม่นผู้ใดว่ามาโซโลสเลอยู่แถวนี้
ก็เลยว่าเรียนตนน้องลุงพลกับมาบ่ได้อีกระสร้างเนาะกระสร้างไม่ได้หลายมัน
คือได้ยินเสียงอยู่ แม่นเซฟยันอยู่บ่
ค่าส่ง
แม่นเซฟยัน
ต้องขอขอบคุณมากนะครับ
คือมาโซโลสเลอยู่แถวนี้
อ่า
แม่ปะปานหูจักกันเนาะ อันนี้ มาดมแท้
มี ยังไงมาฮอดแล้วนะครับท่านผู้ชมมาถึงอ่ามุกดาหารแล้วบ้านบ้านยังก่อน
บ้านเรารอดนี่นะ
บ้านยัง
ตำบลนาชนวนตำบลนาชนวน
ตำบลนาชนวน
เรารอ เราโลก
เราล้อม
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 เราเราเราเป็นเผ่าอ๋อ
เราเราเรา เราเราเรา
เรามูเหล่านะครับบ้านเหล่าล้อมนะครับอ่าจังหวัดมุกดาหารนะครับก็เป็น เอฟ ซี ของลุงพลนะครับเดลุงพลนางบางอยู่นะ
เหรอนี
อยากสิฟังยังครับผม
่แฟนพันธุ์แท้
ฝากไปหาลุงพล
ครับผม
เออ แฟนพันธุ์แท้
ฝากเลยครับ
อ่าสเอ่อสบายดีลุงพลเด้อ
คิดหอดคิดถึง สบายดีเด้ออ่า
ครับครับ ก็ลุงพลก็สิไปขึ้น
ให้สู้ๆเป็นกำลังใจให้
ครับผม ครับผม บ่ฮู้สิวางไหนเนาะชีวิตนี่เขาสู่อีหลีลุงพลกับป้าแตนเฮาติดตามมาเมื่อนั้นผมก็ไปเข้าไปในบ้านเพิ่นนี่ก็เว้าให้ฟังเบิดอยากสิเว้าก็เว้าบ่ได้น้ำมันท่วมปากเว้าแห้งก็บ่ได้ไอแห้งก็บ่ได้ช่วงนี้ต้องไอค่อยๆ
หลักไอบ่
รักไอ
ตั้งตั้งเทื่อนั่นน่ะตอนนั้นตั้งเทื่อนั้นจนไห้นำนะ
อืม
ไห้ นอนกับบ่ได้หมู่น่ะโทรมา
นี่เหรอ
ว้ายทำไมเป็นอันนั้นทำไมเป็นอันลูกแม่
อืม
นอนบ่ได้เดียวนี่
เบิ่งแต่ในโทรศัพท์เบิ่งแต่ข่าวลุงพลมันบ่ครับ
เป็นเพื่อนกันนะโทรมา
ครับ
นอนบ่ได้
ครับ
อีโตนหลายว่าซั่น
ครับผม เอฟ ซี ก็โทรมาหาผมนะให้ผมก็ให้น้ำเหมือนกัน <laughs> ความที่ เอฟ ซี เขาสงสารนะว่าเออชีวิต
เออ
สองผัวเมียนี่คือเป็นให้แท้ที่ถืออย่างคล้ายๆกับพายุ
อืม อืม
ถล่มแล้วถล่มอีกนะแบบแบบนับบ่ถ้วนนับนั่น ก็เลย แบบมันเป็นจังไดล่ะพวกเขาก็บ่ฮู้เนาะบ่ได้ผิดไปถูกนะครับแต่ว่ายังบ่มีไผเฮ็ด
บ่รู้จัก
ยังบ่มีไผมีหลักฐานเนาะก็บ่บ่ทันได้เว้านะไปบอกเขาบ่ได้นะครับอืมก็เป็น พี่น้องชาวไทยเรานะครับไปหากินอยู่เมืองนอกเมืองนานะครับก็ยังส่งใจถึงลุงพลนะครับลุงพลป้าแตนให้อ่าต่อสู้ต่อไปยังไงความยุติธรรมก็ต้องมีนะครับเนาะหากบ่ได้เฮ็ดอีหลีครับก็ผมคิดว่าลุงพลต้องรอดนะครับผมก็ไปคุยกับลุงพลลุงพลว่า
แม่น
มันก็ ค่อนข้างที่จะ คือว่าหลักฐานเป็นก็มีคือกันนะครับบ่แม่นว่าจะมีแต่หลักฐานอย่างพี่อัจฉริยะ โอ้พี่แซมพี่แซม
พี่แซมใช่
โอ้ย เดี๋ยวไปทางนี้เมื่อไหร่ผมนึกถึงอัจฉริยะ ต้องขอโทษนะพี่นะผมไม่ได้เรียนหัวพี่นะเนี่ยผมบอกถึง
เออ บ่ถือบ่ถือ
ว่าถือนะครับถือลายมันหนักนะครับเนาะ
เออถืออะไรมัน
แม่
ครับผมต้องขอบคุณจากใจนะครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องเชฟจอนมาแล้วแล้วก็เครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเราทุกทุกท่านนะครับเนาะวันนี้ก็
หนัก
เราจะไปกิน ซอยจุนะครับ
โอ้โหเตรียมอาหารไว้ใช่ไหม
อ่าที่ทางพี่แซมแล้วก็อ่าหลานๆเพิ่นจัดให้นะครับตอนสีซ้ำแขนซ้ำขาซ้ำใดไปติดตามในช่องเครือข่ายของพวกเราเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายปุ้นปุ้น
ตอนนี้จะถ่ายให้ดูนะคะ
ปุนปูน่
นี ปูนๆเลยนะจ๊ะ
เอาแนวดื่มมันอยู่วะเดี๋ยว
พี่พี่ก็อยู่
ได้กระสีดีนั่นแหล้ว
บ้านหลังนี้นะคะบ้านสวยมากเลยใช่ไหมคะ
ตอนนี้นะครับพี่ ตอนนี้ครับ
ว่าต้องต้องถาม
อันนี้นะโอ้โหอันนี้ออกแบบนี้เลยสวยจัง มานะ
แม่นตัวเจ้า นี่ก็เป็นต้นเลย
ต้นอะไรดอกอะไรอะ
กล้วยไม้นะครับ
กล้วยไม้สีอะไร อันนี้หากมันไหน อันนี้หากมันคือคือหากฤาษีค่ะ เนี่ย
เอ่อ
สวยค่ะ
นี่ออกอยู่แล้วนะ ที่บริษัทได้แค่นี้ หลายๆคนที่ต้องการ
อ๋อ
มันสั่งมากกับที่เขาได้
อ๋อครับผม
ทางนี้ราคาดู
ครับผม
บ้านพี่สาว
อ๋อครับผมครับ พาผมไปเที่ยวเมืองนอกกันนะ
ไปไหม
ผมพาเพิ่น
เอาเชฟยันไปปล่อยรถ
เขาว่าถ้าผู้ใดบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ไปเนาะ
สวัสดีจ้า
เข้าบ้านเขา อ๋อ อยู่เมืองอีหยังครับ
อยู่รัฐเพนซิลเวเนียอยู่เมืองเอรี
ทั้งเหนือทั้งใต้
ทางเหนือสุดติดแคนาดา
หนาวมันบ่อุ้ยมันเนาะ
มีหนาว
เจ้าเจ้าชินแล้วมั้งพี่
หนีหนาวมาเพิ่งหอดอยู่
มันบ่ยามใดมันสิฮ้อนบัดนี้
อีก
อีกเดือน
อีกสองเดือน
อ๋อเจ้าไปนี่ก็ยังสิหนาวอีกมันเนาะยังบ่พอหนาวอ๋อ
หนาว หาใกล้สิเบิดหนาวละ
ผมละเงือดบ้านเขาอยู่ไหนมีแต่กันขี่
เชฟยัน อยู่เนี่ยบ้านงามเนี่ยประดับบารมีเนี่ยดู
ครับผม ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมยืน
เดี๋ยวจะเอารูปอัน
ยืนน้ำกันรถนะท่ายน้ำกันเลย
ครับผม ครับเดี๋ยวพี่แซมขออนุญาตถ่ายถ่ายรูปคู่กับ
ว่ามันหนาวเท่าใด เออเออเออ
อันพี่ อันนี้ ยายจำลองเป็นที่ เอาไปสร้างสีสัน
บ่ได้อันนี้อันนี้นะค่อยทำคลิปเลยได้ลงทั่วโลกเลยได้
ในโลกโซเชียล เออ ครับผมครับผม
ว่า ตามคลิปเลยวันนี้
เออ ทำคลิปเราได้ไอ้
ครับ
อ่ะ
สิว่าจั่งใดล่ะ
โอ้พอดีเลย
บอกอันถ่ายถ่ายหน้าปกซื้อ mini heart mini heart เยี่ยม
โอ้ โอ้สุดยอดเลยค่ะไม่รู้ว่าใครหล่อกว่าใครเนาะคือพอพอปันกันนะ
ครับผมเอายังครับ
เพราะว่ากินอะไรถึงถึงถึงหล่อค่ะเชฟยัน
ผมก็นี่แหละ
ชะ กาแฟหรืออะไรคะ
ผมผมก็ กินข้าวเหมือนเหมือนทุกท่านนะครับ แต่ว่า
ของที่คุณขายค่ะ
อ๋อ
โปรโมทค่ะ
<laughs> โปรโมทเนี่ยอ๋อโปรโมทเอาพี่พี่แซมนั่นก็กินชาสมุนไพรครับอืมเมื่อก่อนก็
อือหือ อืม
อ่าทนทรมานนวดให้เมียตอนนี้ไม่ต้องนวดแล้วเพราะเมียมีชาสมุนไพรกินบ่เจ็บบ่ปวดแล้วเนาะพี่เนาะ
แม่
ครับผมอืมการดื่มทุกวันดีต่อสุขภาพทุกวันนะครับเนาะ
ช่วยได้เนาะ อ่า
ครับผม
โอ้ขอบคุณเชฟยันมากๆนะคะ
ครับผ ม
คลิปนี้ก็ขอฝากด้วยค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายปุ้นปุ้น
ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนะคะผลิตภัณฑ์ทุกอย่างค่ะ
ครับผม
สั่งซื้อในช่องป้าจำลองก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ ใช่ใช่สั่งผ่านยาจำลองก็ได้นะครับ
ค่ะ
ชาสมุนไพรหรือว่าเป็นยาสมุนไพรครับ
ค่ะ
สั่งผ่าน
ยายก็ได้เนาะ
ครับผมได้เหมือนกันครับ
ค่ะ
ครับผม
คลิปนี้ก็ขอฝากด้วยนะคะสวัสดีค่ะโอ้โห
ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายปุ้นปุ้น
บ้านเนี่ย